เช่นใดแล้วที่จะปลดแอกออกจากป่า ท่านศรีโกศล
สิงหนาฏกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งแผ่นดินโยนก ข้าพเจ้ากษัตริย์ศรีโกศล ต้องทนทรงสวยพระอากร ตกเป็นเครื่องราชสู่แผ่นดินของท่านมาเป็นเวลานาน
โยโถ
จนบ้านเมืองข้าพเจ้า
ไม่สา
ทนอยู่ไม่ได้
โมเส
วันนี้ข้ายกกองทัพมาสิ่งเดียวที่ปรารถนา นั่นคืออยากปลดแอกออกจากบ้าน
ตรีปุยตระปอ
มึงต้องตายเป็นคนแรก
เมตรปัตนาปะโต
คนละตาย
เราทหารฆ่ามัน
ข้าไหนก็มาด้วย
สั่งสอนวิชาความรู้ ให้ถึงมือว่านักการอย่างโดน ไม่สมควรจะปลดแอกเราจากป่าอีกต่อไป
ตรังตรังตรังกลับมา
อ้าว อ้าว มา
ตายข้างเดียว